ไปดูที่จังหวัดยโสธรนะครับคุณผู้ชมฝนตกหนักต่อเนื่องเลยนะครับทางจังหวัดก็เลยต้องเร่งกำจัดผักตบชวาปริมาณมากที่มันไปกองกันอยู่ที่ลำน้ำทวนเพราะว่าพอไปกองตรงนี้พื้นที่ตรงนี้จึงเป็นคอขวดทำให้น้ำมันไม่สามารถที่จะไหลออกไปได้ครับจึงต้องไปกำจัดผักตบชวาออกเพื่อที่จะเปิดทางน้ำไหลรองรับมวลน้ำจากพื้นที่ตอนบนที่เดี๋ยวจะไหลลงมาสมทบตรงนี้อีกครับ เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องจักรเร่งกำจัดผักตบชวาแล้วก็วัชพืชในลำน้ำทวนที่สะพานลำทวนถนนแจ้งสนิทข้างสวนสาธารณะพญาแถนอำเภอเมืองยโสธรเพื่อเปิดทางให้น้ำไหลได้สะดวกท่ามกลางฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับคุณชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเล่าให้ฟังครับว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นคอขวดเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยครับผักตบชวาเอยวัชพืชเอยจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยมันจะไหลมากองรวมกันอยู่ตรงนี้จนหนาทึบเป็นอุปสรรคทำให้น้ำไม่สามารถไหลผ่านได้ แล้วเวลามีมวลน้ำทางเหนือไหลลงมาเนี่ยนะครับจะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้ปริมาณน้ำสะสมในลำน้ำทวนเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นต่อเนื่องอย่างรวดเร็วทางจังหวัดจึงต้องเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเหล่าเหล่านี้ออกไปแล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือขั้นสูงสุดครับระดมทั้งกำลังพลทั้งเครื่องจักรจากหน่วยงานต่างๆรวมถึงประชาชนจิตอาสามาร่วมกันกำจัดผักตบชวาและวัชพืชโดยมีแผนปฏิบัติการมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมวันนี้นี่แหละนะครับทีนี้คำถามก็คือแล้วผักตบชวาจำนวนมหาศาลเหล่านี้เนี่ยตักออกมาแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตักออกไปกว่าหกร้อยตันครับ จะเอาไปที่โครงการพัฒนาพื้นที่หนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแจ้งน้อยตำบลค้อเหนือเพื่อเข้าสู่กระบวนการแปรรูปทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ต่อไปครับ